สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถามมานะครับ อยากให้ครูคิมทำท่า Grapevine Zigzag นับยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็ทุกท่านก็จะเห็นว่าวันนี้ครูคิมมีก้อนอิฐหนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวก้อนอิฐเนี้ยจะมาบอกว่าเอามาวางไว้ทำไมนะครับ ไปดูกันนะครับว่า Grapevine Zigzag นับยังไงนะครับ ไปดูกันนะครับ Grapevine Zigzag นะครับ จังหวะนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไป ห้า หก เจ็ด แปด ลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ถ้าจะหมุน หมุนยังไงก็เรียกว่าซิกแซกนะครับ มันมีวิธีหมุนอยู่ สอง แบบนะครูคิมจะหมุนให้ดูแบบแรกก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นการทำ rock turn rock ขึ้นมาเหมือนกันเนาะกลับลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ไป rock turn rock กลับมา grapevine ธรรมดาแล้วก็ spin turn นะครับ วิธีการหมุนขวายังไงซ้ายก็อย่างนั้นนะครับ เอาไปดูว่าวันนี้ครูคิมเอา ตัว บล็อกนะครับ ตัวอิฐมอญมาวางไว้ตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับครูคิมจะ mark ว่าเป็นจุด center นะครับ วันนี้มีเทคนิคมาฝากกันว่า ตรงนี้เป็นจุด center ของครูคิมนะ เวลาครูคิมทำท่าออกซ้ายออกขวายังไงครูคิมต้องกลับมาที่นี่ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีบล็อกง่ายๆนะครับ บล็อกง่ายๆ grapevine นะครับ grapevine ครูคิมจะยืนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวครูคิมยังไงครูคิมจะกลับมาอยู่ตรงนี้ <coughs> ตรงตรงนี้นะ ถ้าได้ grapevine L นะครับ ออกจาก center แล้วนะนะครับ grapevine L ขึ้นมานะครับ ลงไปเป็น leg curl ก็ให้กลับไปอยู่ที่ center leg curl ก็ลงไปนะครับ leg curl ก็มาอยู่ที่ center นะครับ อยู่ตรงนี้ละนะครับ baby baby ครูคิมจะทำอยู่ตรงตรง center ตรงนี้นะครับ นี่ step knee step double knee กลับมาก็มาอยู่ตรง center นะครับ ในแบบที่ไปออกออกไปแล้วก็กลับเข้ามาจะกลับมาอยู่ที่ตรงนี้ ใครที่หมุนนะครับ อยากฝากไว้ หมุนไป leg curl ขึ้นมา หมุนไปก็กลับลงมาอยู่ที่ center ให้ได้นะครับ baby baby หมุน ก็หมุนอยู่ที่ center นะครับ double knee กลับมาก็มาอยู่ที่ center นะครับ เราจะไม่ห่าง center เลยนะครับ วิธีการก็คือที่ครูบอกว่าก้าวยาวๆก้าวยาวๆคือคือไปยาวๆ ไปได้ก็กลับมาอยู่ตรงที่ center mark ไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเอาก้อนอิฐไปวางไว้ที่สนามนะครับ mark จุดตัวเองว่าอ๋อจุด center ฉันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำเครื่องหมายเอาสายตาทำเครื่องหมายไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ <laughs> แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับรองเท้าแบบนี้ไม่แนะนำให้เอาไปออกกำลังกายนะครับ เอามาคุยกันแบบนี้ได้นะครับรองเท้าแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำมาเพื่อการออกกำลังกายนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอยากได้ท่าอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวคิมทำคลิปให้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณครับสวัสดี